เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวอุ้ยฆ่าได้เฉย <laughs> อย่างล้านเลยอะ skill มันไกลฮะดูดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหต่อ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  สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวเบบี้ไฟนั่นเองนะครับผมมาเป็นสายโล่สีเขียวนะฮะก็โอ้ยโมเดลเอาไป8 เต็ม 10แล้วผมโมเดลสวยมากเลยนะฮะโอ้ปืนกระบอกเบลเลอร์เลย <laughs> สุดยอดเลยครับผมมาดู skill 1ของเบบี้ไฟนะครับผม Missile Girl นะครับผมเหมือนจะสร้างความเสียหายในระยะกลางนะผมศัตรูเนี่ยจะติดสถานะสั่นด้วยนะผมแล้วก็บึ้มนะผม แล้วก็ซัดปิวด้วยนะฮะ ความเสียหายนี่น่าจะค่อนข้างแรงเลยนะผมประมาณโอ้ย500เลยนะ600เลยผมเวล5นี่ความเสียหาย600เลยนะ skill 2เหมือนจะเป็นปืน Gatling นะผมก็ถ้ากดค้างเนี่ยก็จะยิงออกไปประมาณ50นัดนะผมอุ้ยซึ่งเยอะมากเลยนะผมแล้วก็พอใกล้จะหมดแล้วเนี่ยก็จะยิงลูกระเบิดออกไปนะผมแต่ถ้ากดทีเดียวเนี่ยก็จะยิงลูกระเบิดออกไปเลยนะผมไม่มีการยิงปืนกลอะไรทั้งสิ้นนะผม ก็ต้องกดค้างนะอย่าลืมกดค้างนะผม skill 2นะคุณสมบัติครับผมความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะผมแล้วก็ย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 50% เมื่อไม่มีพวกเดียวกันอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะผม ย่นเวลา cooldown ของ skill 1ลง 10% และฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อเกิด critical หูยสายคินี่หว่าความเสียหายที่ได้รับลดลง 20% เมื่อพลังชีวิตมากขึ้นมากกว่า 50% นะฮะโอ้ฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรู มากกว่า 60% ของพลังชีวิตนะผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมเกมแรก มาครับเกมแรกผมเล่นในโหมด Friend Battle นะฮะก็จะเลเวล80หมดทุกตัวละครเลยนะครับผม โอเคนะทีมนู้นน่ากลัวอยู่กันนะ แชงคูดนะผม EX นะทีมผมแม่ง <laughs> มีอาคาอินุด้วยนะผมแต่เป็นร่างเก่านะฮะ น่าจะไหวอยู่นะผมไม่เป็นไรเราใส่โล่นะเดี๋ยวเรากันธงอย่างเดียวก็พอแล้ว น่าจะไปสู้กับฝั่งนู้นไม่ค่อยได้นะครับผมอุ้ยโอเคโคตรเท่เลยนะฉากเปิด มียิงปืนด้วยนะ โอเค โมเดลเป็นโมเดลที่สวยมากเลยนะดาบเนี่ยดาบคือแบบเท่มากเลยนะผมเบบี้ไฟนะแต่เหมือนจะไม่มี skill ใช้ดาบเท่าไหร่เลยนะครับผมเหมือนประดับไว้อย่างนั้นนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปกันธงแรกก่อนนะฮะ แล้วก็ธงที่2ตามมานะครับผม แล้วเดี๋ยวเติมธงเติมเกรดธงแรกให้เต็มก่อนนะครับผมโอ้โห โอ้โมเดลเท่มากเลยครับผม ดูฟันเนี่ยโอ้โห โอ้แล้วก็มียิงด้วยนะผมยิงน่าจะยิงไกลนะดู เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคอุ้ยไคโดมาว่ะแล้วก็ปืน Gatling หลบหลบ เฮ้ยเลี้ยวได้นะผมเลี้ยวปืนได้นะ ขยับลูกศรมันจะปืนมันจะเลี้ยวตามนะผมแต่ยิงเยอะมากเลยเนี่ยแล้วก็มีระเบิดนะสุดท้ายนะครับผม สุดยอดสุดยอดโอเคเดี๋ยวรอให้มันมาก่อนนะแล้วก็ระเบิดตอร์ปิโดไปเลย ติดสถานะสั่น 100% นะผมก่อนที่จะตอร์ปิโดนะไอ้ skill 2นะฮะไอ้ skill 1นะโอเคเดี๋ยวมาตรงกลางอู้ยิงไกลมาก ยิงไกลจัดอะ ปิ้วปิ้ว อู้ยแรงนะแรงแรงอาชาอุ้มไม่ตายตายไปแล้วฮะ โหโดนลัดโอเค เฮ้ยใครโด เดี๋ยวดิอย่าพึ่ง โอเคใครนิ้วจัดการเลย <laughs> กระตริงกระตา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  ว้า อุ้ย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 อู้อู้อู้ไกลมากไกลมากโอ้ยแต่ไม่เข้าเลย <laughs> แต่ถ้ามีเหรียญถ้ามีเหรียญขี้ซะหน่อยนี่โอ้โห น่าจะแรงน่าดูเลยนะ50 นัดอะ โอเค เดี๋ยวเราเติมธงให้เต็มก่อน ช่วยเพื่อนด้วยอุ้ยตายแล้วเพื่อนตายแล้ว โอ้เกือบตายครับผม ตอร์ปิโดอุ้ยกดไม่ติดกด skill ไม่ติดมาแล้ว โอ้ไม่เข้าเลยแม่งโดบยาก่อนฮะไคโดเฮ้ยหลบได้หลบได้ เกตริงเกตาโอ้ แชงมาป่วนกลางวงอย่างนี้ก็พุ่ม เข้าตัวไหนบ้างวะเนี่ยอุ้ยกระเด็นฮะกระเด็นฮะซัดปิวไปไกลมากเลยเนี่ย หลบก่อนอาจารย์ ใครตายอุ้ยไคโดตายครับผมโดนยิงฮะ โอเคแต่ก็ตายเราก็ตายอยู่ดี <laughs> โอ้ยทีมเราได้เปรียบมากเลยครับผม 4-1 แล้วแต่มี คืออุ้ย 5-0 แล้ว โอ้แต่ตรงกลางเยอะไงฮะตรงกลาง2ตัวเลยต้องไปจัดการซะหน่อยนะ ถ้ายิ่งคนเยอะๆนี่ยิงปืนเกตเตอริงเข้าไปนี่โอ้โหมันแน่นอนโอเคเพื่อนมาช่วยแล้ว เกตเตอริงกระจ้า ตุ้ยตายเรียบร้อยฆ่าแชงได้ครับผมแล้วก็ชนะไปฮะสุดยอดเลยเล่นโคตรมันมาครับด่านบาราติเอช่วงกลางคืนนะผมเกมเมื่อกี้เหมือนจะไม่ค่อยโชว์อะไรเท่าไหร่เลยนะผม skill 2ของ Baby Fight เนี่ยถือว่าโอ้ยโอเคเลยนะผมมันยิง50นัดเลยนะถึงจะเบาไปหน่อยแต่ก็ถ้าใส่เหรียญถ้าใส่อะไรน่าจะแรงขึ้นนะผม ก็มันโอเคนะ skill 2คือโอเคแล้ว skill 1ก็ไอ skill จรวดตอร์ปิโดอะคือศัตรูติดสถานะสั่นนี่คือแบบอุ้ยโกงแล้วนะก็โกงแล้วผม ก็คือติดหลายตัวด้วยนะฮะในวงรัศมีนะครับผมแล้วก็บึ้มโอ้โห skill อลังการมากเลยนะผม โอเคอุ้ยทีมนู้นมีโรเจอร์ด้วยฮะจะไหวไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเราสายโล่นะผมเดี๋ยวเรา ยึดธงแรกแล้วก็เติมเกจธงให้เต็มเหมือนเดิมครับผมโอเค โอ้โห โอ้โหเพื่อนจะไหวไหมเนี่ยจะตายกันหมดแล้วอย่างนี้ต้องไปช่วยแล้วไปช่วยได้เวลา ไปธงเต็มแล้วผม โอเคได้อยู่ 2-1 ฮะแต่มันทีมันไม่ยึดธงมันเหรอวะธงบ้านมันยังไม่ยึดเลยฮะผมเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวอุ้ยฆ่าได้เฉย <laughs> อย่างล้านเลยอะ skill มันไกลไงดูดูดูโอ้โหโอ้โอ้โอ้ต่อ ระเบิด ใครเนี่ย ลูฟี่นะผม ลูฟี่เหรอลูฟี่เหรอนี่ไงตอร์ปิโด ว้า missile เรียบร้อย ไม่ตายนะมันไม่เข้าอยู่แล้ว skill ไม่ค่อยแรงขนาดนั้น โอเค โอ้โหเพื่อนเรากำลังวุ่นเลยฮะเดี๋ยวเราไปช่วยธงกลางดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบมาก่อนโอ้ย โอ้ยมันมากันเยอะแล้วผมสีแดงเต็มไปหมดเลยโดนทีเดียวตายบ้องเท่งแน่หนีดีกว่าหนีไปยึดธงมันเนี่ยฮะ หนวดดำมาโดนดูดไปนี่เรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคอุ้ยเพื่อนรู้ใจว่ะโอเค ดึงธงครับผมเราเป็นเกมดึงธงนะฮะ โอเคมันไม่ลงมาครับผม เรียบร้อยโอเค เติมธงเกตนี้ให้เต็มนะโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว missile ไปก่อนเลยตายไม่ตายไม่รู้มันค้างไอ้ลูฟี่มันค้างโอ้ย โอ้ skill คิดเหมือนจะขัด skill ของมิสเตอร์ไฟได้นะผมเอ้ยเบบี้ไฟได้นะโอ้ยคิดมาทีไรนี่กระตุกทุกทีโอ้ย หลบมาก่อนสวย อะไรเป็นอะไรไม่รู้แล้วโอ้ย missile แดดไปหนึ่งทีแล้วก็ missile ว้าว หัวติดสั่น2ตัวแล้วเมื่อกี้สวยสวย ถ้าอยู่สัก4ตัวแล้ว missile เข้าไปนี่สวยมากเลยนะเราหนีด้วยเดี๋ยวตายครับผมโดนทีเดียวก็ตายนะยึดธงเนี่ยฮะ มีคนมาป่วนไหมจะมีมาไหม มาดีมาดีมาดีมาหาหน่อยมาหาหน่อยเร็วเร็วอ้าวไม่งั้นยึดธงนะเรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วลูฟี่ลูฟี่ มาจ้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 า เปียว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 ระเบิดไปล็อกหลบเปียว คูซัน เรียบร้อยคูซันมันเลือดน้อยอยู่แล้วโอ้ย ไม่ใช่ skill เราแรงอะไรนะคูซันแม่ง <laughs> โดนตีทีเดียวก็ตายแล้วนะผมเมื่อกี้ดีนะหลบทันนะไม่งั้นเราตายก่อนเหมือนกันนะโอเค เฮ้ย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  ทีมเราโอเคสวยอยู่สวยอยู่ 4-1 ไปเรียบร้อยครับผม อุ้ยเปิดตัวเท่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอะ โอเคเราไปช่วยเพื่อนเติมเกียร์ธงซ้ายให้เต็มครับผมลูฟี่ดึงธงเดี๋ยวลอง ปืนกระตริงก็ได้ ปิ้ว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 โดนไหมโดนโดนแต่ว่ามันไม่แรงพอที่จะขัดการดึงธงของมันนะโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดีนะมีระเบิดสุดท้ายนะผม มีระเบิดลูกสุดท้ายนะช่วยชีวิตไว้ไม่งั้น ก็ชนะอยู่ดีนะผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Baby Fight นะผมเป็นสายโล่สีเขียวนะที่ค่อนข้างเล่นมันทีเดียวนะผม ก็เหมือน skill ปืน Gatling นี่เหมือน เปรูเหมือนกันนะฮะก็น่าจะไกลกว่าเปรูด้วยนะผมแต่ว่าเปรูน่าจะแรงกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคถ้าใครชอบ Baby Fight เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะผมในการสุ่มนะ ก็โมเดลเนี่ยสวยมากเลยผม8เต็ม10ไปเลยนะ skill ก็ออกแบบมาดีมากนะโดยเฉพาะ skill Missile Go เนี่ยคือแบบ cutscene เนี่ยอะไรดีมากเลยสวยมากเลยโมเดลนะฮะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ